สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธนาพรแสนสิริโชคหรือหนูโบค่ะ
ผมนาย subpakorn rangsiriruk หรือ Tiekung ครับ พบกับเราสองคนนะฮะในช่วง
นานาสาระ
นานาสาระนะครับ ช่วงที่จะนำความรู้หรือว่าวิธีต่างๆนะฮะเกี่ยวกับการเรียนมาฝากวันนี้เนี่ยเราหยิบเรื่องราวครับที่ใกล้ตัวมากๆสำหรับน้องเฟชชี่หรือว่าน้องๆปีหนึ่งนะฮะมาฝาก
อืม โบไงปีหนึ่ง
เย้ยน่า
ไม่ทันแล้วไม่ทันละอ่าใช่ใช่
น่าอาจจะได้นะฮะแต่สมองนี่ไปแล้ว
<laughs> สมองนี้ปีสี่แล้วไงคือฉลาดมาก <laughs> เยอะตลอด
อืม เยอะเยอะเยอะ เออนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนการดำรงชีวิตอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนั่นเองครับ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะนำมาฝากทั้งหมดสิบข้อเท่านั้นค่ะอืมเริ่มมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยก็คือการปรับตัวเข้ากับสังคมในรั้วมหาวิทยาลัยเพราะว่าสังคมในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยจะไม่เหมือนตอนมัธยมนะจะต้องเปิดรับเพื่อนใหม่ๆอ่าเหมือนเราตอนเข้าอนุบาลอะตอนเด็กๆอะต้องรับเพื่อนใหม่ๆต้องรับคุณครูใหม่ๆอ่าต้องรับสิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะเข้ามาในอนาคต
อืม ครับ อืม อ๋อ อืม อืม ครับ อืม ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงอย่างเพื่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากหลายสถาบันไงเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นยังไงคุณครูแต่ละคนเป็นยังไงอาจารย์แต่ละคนเป็นยังไง่เราก็ต้องแบบเฮ้ยไม่ยึดติดกับสิ่งเก่าๆที่เคยผ่านมานะอะไรอย่างนี้อืมนอกจากที่รับเพื่อนแล้วนะคะเราก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยด้วยกิจกรรมของมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ว่าจะมีอะไรเนี่ยเราก็ไปให้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นการที่ว่าช่วยในเรื่องประสบการณ์ด้วยอ่าเพราะว่าพอเราเคยทำตรงเนี้ยของมหาวิทยาลัยแล้วพอเราไปใช้เอ้ยนำประ
อืม ใช ครับผมใช่ครับ ครับ กับชีวิตประจำวัน
เออเราก็สามารถ
ก็นำไปประยุกต์ใช้ได้
ใช่
บางที่ต้องบอกน้องโบครับเอ่อการรับสมัครงาน
อืม
เดี๋ยวนี้ต่างจากสมัยก่อนนะ สมัยนี้เนี่ยเขาดูด้วยนะว่าเฮ้ยคุณเนี่ยเคยผ่านอะไรมาบ้าง เคยเข้ากิจกรรมของมหาวิทยาลัยหรือเปล่า
อืม
เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งใน portfolio ที่คุณจะนำไปเสนองาน
อ่าเออใช่ใช่
เวลานั้นน่ะการที่เขาจะตัดสินใจรับเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญมากขึ้นด้วย
อ๋อก็คือเราก็ต้องแบบรู้ที่แบบจะต้องแบบฝึกงานเยอะๆประสบการณ์เยอะๆเพื่อจะเอาไปใช้ในมหาวิทยาลัยอ่าใช่ไหม้ส่วน
ครับ อืม ใช่แล ว
ส่วนข้อที่สามของพี่ตี
ข้อที่สามนี่เป็นเรื่องของการเลือกคบเพื่อนโบ
อ๋อ
การเลือกคบเพื่อนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ เคยได้ยินคำนี้ไหมคบคนพาลพาลพาไปหาผิด
คบบัณฑิต
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล อ่า
อืมโอเค
ข้อนี้เนี่ยใช้ได้จนวันตายนะครับ
อืม
การที่เลือกคบเพื่อนบางทีกลุ่มเพื่อนที่ดีเนี่ยเขาก็จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ การตั้งใจเรียนกับกลุ่มเพื่อนที่เขาตั้งใจเรียนก็จะทำให้เราเนี่ยบางทีเราอาจจะขี้เกียจเรียน
อ๋อ อ่า
แต่พอไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ตั้งใจเรียนเนี่ย
เออเขาตั้งใจเรียนเราก็ต้องเออตั้งใจเรียนกันด้วย
มันทำให้เรากระตือรือร้นโอ้ไม่ได้แล้วใช่ไม่ได้แล้วอุ้ยเพื่อนแบบโหเรียนแล้วเราอะทำไมเกรดต่ำจัง
เออมันก็เลยแบบช่วยดึงดึงกันขึ้นไปอืม
หรือถ้าเกิดไปอยู่ ใช่ แต่ถ้าไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบเขาไม่ค่อยตั้งใจเรียน แล้วเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเอาแค่นี้ก็พอละกลุ่มเพื่อนแค่นี้ก็จะอยู่แค่นั้น
อืม อ่า
นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่า ไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกคบเพื่อนที่แบบใช้ บี บี ใช้ iPhone ไฮโซ ต้องแต่งตัวดีต้องมีฐานะ
เออเพราะว่าการคบเพื่อนน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงใจค่ะไม่ว่าเพื่อนจะรวยแค่ไหนหรือว่าจะจนแค่ไหนแต่ถ้ามีความจริงใจให้กันเนี่ยเราก็นะเป็นเพื่อนที่แบบแท้จริงกันได้อะช่วยกันทุกเรื่องอ่ะอืม
อืม ครับ พูดง่ายๆโบคือคบด้วยความจริงใจ
ใช
คบด้วยข้างในอ่ะ
่
คือไม่ใช่คบกันแค่เปลือกนอก
อ่า อ่า
คบกันนี้ต้องอยู่ที่นี่ครับ นี่ถึงจะทำให้คุณสำเร็จ
นม
เออไม่ใช่ไม่ใช่นม
อันนี้
อกอกหัวใจข้างใน
อ๋ออ๋อหัวใจหัวใจโอเคค่ะ
เออ broken heart ไม่ใช่ละคนละอันนะฮะข้อสี่ครับข้อนี้เป็นสิ่งอีกอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไป
อ่าอ่า อืม
คือเรื่องของการให้อภัย
อ่า
เขาบอกว่าบางทีเนี่ยคนที่อาจจะมีความรู้มากเอ่อเรียนมาสูงเนี่ยก็อาจจะผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม อย่างโบนี่เคยผิดพลาดอะไรบ้างไหมครับ
โอ้เยอะแยะเลยอะนับไม่ถ้วนเลย
เยอะมากแต่ละคนนี่อาจจะเคยทำผิดมาเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญครับบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กแต่ถ้าเราลองให้อภัยเขาดูเชื่อสิมันเป็นการเปิดเขาเรียกว่าเปิดชีวิตใหม่ให้เขาเปิดทางเปิดสิ่งใหม่ๆให้กับเขาคนคนนั้นด้วยครับ
อืม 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 ต่อไปนะคะ นอกจากที่โบบอกแนะนำว่าให้เข้ากิจกรรมของมหาวิทยาลัยแล้วเนาะ ยังต้องมีอีกข้อหนึ่งสำคัญก็คือการเข้าชมรมของมหาวิทยาลัยด้วยเพราะว่าการเข้าชมรมเนี่ยมีทั้งเรื่องกีฬาอ่ะดนตรีอ่ะการแสดงอ่ะอีกอย่างไปปลูกป่าเอ้ย
ครับ อืม ครับ เออปูปลาเป๊ะ
เป๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโบต้องบอกว่าการเลือกชมรมเนี่ยคือตามความสมัครใจใครชอบอะไรก็ไปอันนั้น
อ่าใช่ อืมอย่างกีฬาเนี่ยอย่างมีเพื่อนโบคนหนึ่งนะชอบมากเลยเล่นบาสเออไปไปไปทุกเย็นเลยอะจนทุกวันนี้เขาผอมแล้วโอ้ผอมมาก
ครับ อืม พร้อมแล้วแต่ก่อนนี้เป็นโอ่ง
เออใช่ตอนนี้ผอมแล้วเพราะว่า
อ่า ผอมปุ๊บมาขึ้นที่วุบ
เออมีมากกว่าโบอีกเอ้ยไม่ใช่
<laughs> เออ
ก็คือเล่นกีฬานะคะก็คือเราจะได้ออกกำลังกายด้วยทุกเย็นด้วยได้เพื่อนใหม่ด้วยในชมรม
ครับ อืม
หรือว่าจะเป็นการเล่นดนตรีก็ได้อ่าไม่ว่าจะเป็นกลองกีตาร์หรือว่าเบส
อืม ครับ
เคยได้ยินไหมอ่ะแบบผู้ชายได้สาวเพราะว่ามือกีตาร์ตัวเดียวอ่ะเอ้ยแม่
เออบางทีแบบหน้าตานี่แบบบ้านๆหน้าตาแบบห่วยๆแบบ
ใช่ใช่ อ่ะ
ดีดกีตาร์เพราะ
อือหือ
ร้องเพลงเสียงดีสาวติดเลยเออ
จีบสาวโห แบบเท่ถือไปไหนก็แบบมีแต่คนมอง
อย่างโบนี่ก็เคยติดมาแล้วนะฮะติดมือกลอง
อ๋อติด <laughs> ติดมาทุกวันนี้ยังไม่ปล่อยเลยค่ะ
<laughs> เย้
ใช่ เออเรื่องพูดถึงเรื่องกองเรื่องกองนี้ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะตีง่ายนะเพราะว่ามันเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกว่าห้าห้าอย่างอะทั้งเท้าเนาะทั้งมือทั้งสองเท้านี่ก็ต้องสองข้างเลยนะไหนจะแบบเฮ้ยตีอย่างนู้นตีอย่างนี้โอ้โหโบเคยฝึกมาแล้วค่ะทุกวันนี้อะไปไม่รอดอืม
ครับ อืม ครับ อือฮึ ยังไปไม่ได้อยู่
ใจหลักใจไม่รักพอใจอืมแต่ว่าก็แบบพยายามอยู่เนาะทุกวันนี้
เออ ครับ
อ่ะค่ะ
ต้องบอกอีกนิดนึงว่าทุกๆอย่างพยายามเลือกเลือกด้วยใจ
เออเออ
อย่าเลือกตามเพื่อนตามคนนู้นตามคนนี้เลือกที่ใจเรารัก
เลือกสิ่งที่เราชอบมันจะได้แบบ
ครับแล้ว คุณจะทำสิ่งสิ่งนั้นออกมาได้ดีที่สุด
อ่าได้จริงๆนะคะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่โบขอเตือนสาวๆไว้เลยก็คือเรื่อง
อืม
การไปตอนกลางคืนอืม
เออ
สาวๆนะห้ามไปตอนกลางคืนคนเดียวรู้ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเดินไปที่เปี่ยวเนี่ยโอ้โหแบบเนาะ
ครับ เพราะว่าอะไรฮะ บางทีไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างกับชีวิต
ถึงว่า เออใช่ ไม่ว่าจะเป็นคนแบบคิดไม่ดีอ่ะเออแบบมาฉุดกระชากเราไปขายนอกประเทศอย่างนี้ทำไงอ่ะเออ
อ่า ครับสาวๆบางคนบอกพี่คะหนูแปลงคืนได้ค่ะคือหนูไม่พี่ไม่ต้องกลัวค่ะพอดีหนูมีหน้าตาเป็นอาวุธ เออคือประมาณว่าหน้าเนี่ยแบบไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยแต่บาง แต่แบบบางทีคนเมาอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่เลือกเหมือนกันนะเอ้ยหน้าตาแบบไหนก็เอาหมดน่ะ
เออ ใช่คือเวลาโจรมันมันไม่มองหรอกครับว่าคุณจะหน้าตาแบบไหน ถ้าเกิดว่ามันเกิดหน้ามืดขึ้นมาเออ
ฟิวหืนอย่างเงี้ย
เกิดหน้ามืดขึ้นมามันก็ทั้งนั้นแหละ
ฟิวหืน ไปหมดเลยนะคะลากไปหมดเลยเหมือนกันอันนี้อันตราย
ใช่ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็คือว่าอย่าไปคนเดียว
อืม
จะไปไหนดึกดึกกลางคืนอ่ะไปเป็นแก๊งไปเป็นกลุ่ม
อืม
จะดีที่สุด
เพราะว่ายังไงเขาก็ช่วยเราได้เนาะหลายคนอะไรนะ
หึ
หนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนนี่สบายเลยค่ะไปยังไงสบายวิ่งหนีสบายเลย
เออ สบายครับ เย
<laughs> อีกข้อหนึ่งที่สำคัญของสาวๆเหมือนกัน
้ ครับผม
ก็คือเรื่องการเลือกหอ
นี่ต่อเนื่องกันเลยนะ
อืม
คือสำคัญเหมือนกันนะการเลือกหอเนี่ย
ใช่อืม
เลือกหอไม่ดีมีข้างๆหอมียาเสพติดมีสุรามีเพื่อนข้างห้องเสียงดัง
อืม อ่ะ
โหวกเวกโวยวาย
มันก็แบบเป็นอะไรนะปัญหาเออเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอุปสรรค
ทำให้สุขภาพจิตเสีย อ่า ใช่สังคมก็จะพาไปอีก
ในการอยู่ของเราเออเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกหอหอหญิงนะหอหญิงล้วนอย่างเราเป็นผู้หญิงเนาะเราเลือกหอหญิงล้วนอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ก็จะแบบมีแต่ผู้ผู้หญิงก็คงไม่มีใครมาทำร้ายอะไรเราแต่ถ้าเป็นหอรวมเมื่อไหร่นะโอ้โหห้องนู้นพาผู้ชายมาเนาะแต่ว่าแบบห้องนี้สาวหน้าตาดีกว่าอ่า
อืม แย่
ทำไง
ตลอดเยอะ
แต่งตัวสวยอยู่พอทีนี้แบบที่เขาเห็นเราที่ทำไงอ่ะเข้ามาปั้มเราอุ้ยเห็นไหมการเรียนเราก็อาจจะไม่จบก็ได้เพราะว่าเราขวัญเสียกับเรื่องนี้ไปแล้วเนาะอื่มเราก็
อืม ครับ ใช เกิดปัญหา
เออเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งในการเลือกที่อยู่นะคะ
ครับผมข้อต่อไปฮะเป็นเรื่องของเอ่อการรู้จักเข้าถึงเข้าถึงตรงนี้คือการรู้จักเข้าถึงอาจารย์เข้าหาอาจารย์เข้าหาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเข้าไปเพื่อแบบอยากจะประจบสอพอเลแข้งเลขาแต่เข้าไปเพื่อทำความรู้จักกับอาจารย์มากขึ้นไปขอคำแนะนำในเรื่องของการเรียนว่าอาจารย์คะวิชานี้หนูเรียนไม่รู้เรื่องเลยไม่เข้าใจเลยอยากให้อาจารย์ติวเพิ่มหน่อยได้ไหม
อืม อืม อ่า อ๋ออ๋อ อืม
คืออาจารย์แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยบางทีแบบว่าเออ ให้คะแนนเฉพาะเวลาที่เรียน
อืม
คือคนไหนเรียนดีก็เอาคะแนนไปคนไหนเรียนไม่ดีก็ก็ได้ไปตามนั้นแต่สำหรับอาจารย์บางคนแบบว่าคือเห็นความตั้งใจบางทีพี่ก็เป็นคนเรียนไม่เก่งนะ
อืม
อ่าบางทีแบบเห็นความตั้งใจคือเราเข้าไปหาอาจารย์เรามีความพยายามสูงอาจารย์สงสารอาจารย์เห็นใจก็ให้คะแนนมา
เออรู้ไหมการเข้าหาอาจารย์ดีอย่างหนึ่งนะพี่
อืม
อย่างสมมติว่ามีเรื่องแบบเราไม่รู้จะไปปรึกษาใครแล้วอ่ะปรึกษาผู้ใหญ่อยากอยากปรึกษาผู้ใหญ่แต่ว่าผู้ใหญ่คนนู้นก็ไม่ไว้ใจไม่ได้เนาะอย่างพ่อแม่เราก็แบบไม่อยากให้เดือดร้อนอ่ะไม่อยากให้แบบรับรู้อะไรเงี้ยเราก็ไปปรึกษาอาจารย์ก็ได้นะ
อือฮึ ใช่ อ่าอ่า ได้ได้ครับ
เอออาจารย์ก็แบบช่วยให้คำแนะนำเราได้เพราะว่าเขาโตกว่าเราอ่ะเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราอืม
อืม ใช่ครับก็เป็นอีกอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะแนะนำให้หลายๆคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้พอโตแล้วก็กลัวๆไง
อืม อืม
ก็จะปรึกษาเพื่อนมากกว่าปรึกษาเพื่อนก็ด
บางทีเพื่อนแบบเพื่อนก็คือในความคิดความคิดมันก็เด็กเหมือนกันไงแต่ถ้าเกิดเราลองไปปรึกษาผู้ใหญ่เนาะความคิดเขาจะเออใช่ให้มันเลือกอ่ะ
ี ใช่ ก็จะได้มุมความคิดอีกแบบหนึ่ง ครับผม ถูกต้องครับข้อต่อไปเรื่องนี้คือเรื่องของการเรียน
อ่า เป็นการเรียน
การมาเรียนอย่างสม่ำเสมอบางคนบอกขาดเรียนโอ้โหอาทิตย์หนึ่งมาสามวันหรือบางคนบอกพี่
เออ
มาเรียนเหมือนกันสม่ำเสมอแต่เป็นสายสม่ำเสมอ ไม่ไหวอ่ะ
กระทบเลยไม่ใช่นะ
เออเป็นสายแบบสม่ำเสมอเลยแบบมาเรียนเขาเรียนอยู่เอ่อสองโมงเช้า
อ่า อืม
เธอมาแล้วครับสิบโมงเงี้ยนะฮะโอ้
โอ้เฮ้ยแต่ยังดีนะที่เขามา
เย้ย
อ่าอย่างอย่างน้อยก็มาเช็คชื่ออย่างเงี้ยอ่า
เอ่อมามาคืออาจารย์ปล่อยพอดีกลับบ้าน
เฮ้ยแต่ว่าเรื่องพูดถึงเรื่องของการเช็คชื่อนี่ก็สำคัญอย่างหนึ่งนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดแบบเรามาเขาอาจารย์จะได้รู้นะว่าเฮ้ยเราเป็นตายร้ายดีไปที่ไหนมาบ้างอะไรเงี้ยเออเกิดไม่มาสามวันติดอ่ะมหาลัยติดต่อแล้วเฮ้ยน้องคนนี้เขาไปไหนเออเด็กคนนี้เขาไปไหนเกิดทางบ้านเขาไม่รู้มหาลัยไม่รู้เอาหายสาบสูญทำไงดีอ่าแต่ที่จริงเป็นไงคะนอนอยู่ห้องเมื่อคืนไปเที่ยวดึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อือฮึ แย่เลยครับ อ่า สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งน้องโบต้องบอกว่าการมาเรียนให้ตรงต่อเวลาเนี่ยมันจะดีเพราะว่าช่วงเช้าบางทีอาจารย์เขาสอนเนื้อหาที่สำคัญสำคัญไปบางทีเรามาสายเนี่ยเราพลาดเนื้อหาส่วนนั้นไปแล้ว
อืมอืม อืม
ทำให้เราเนี่ยเรียนไม่เข้าใจเรียนไม่รู้เรื่องพอไปถามกับเพื่อนบางทีเพื่อนอาจจะไม่รู้เรื่องด้วย
อืม อ๋อ
ก็เวลาที่เราเรียนเนี่ยก็คือเวลาเราไม่เข้าใจจุดไหนเนี่ยถามอาจารย์ได้เลย
อืม
มันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นในการเรียนครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ข้อต่อไปนี่ข้อสุดท้ายละแล้วก็เป็นข้อที่สำคัญด้วย
สุดท้ายละ ข้อสิบละอืม
ข้อนี้คือต้องคิดทุกๆคนเลยนะคือการคิดก่อนทำ เราจะทำอะไรจะวางแผนแบบไหนจะอะไรยังไงจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงเราต้องคิดก่อนทำ
อ่ะ อื
อย่าทำแล้วคิดทีหลัง
ม อ
บางคนบอกว่าทำไปแล้วแต่ว่าทำไปแล้วคือยังคิดไม่ดีเลยคิดไม่ดีท้วนแล้วทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วเวลาเหตุการณ์ที่มันแบบเออไม่ดีเหตุการณ์ร้ายๆที่มันผ่านผ่านไปอย่างเงี้ยก็ทำให้เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้
ื ม อืม โอ้ข้อนี้สำคัญมากเลยนะเนี่ย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดก่อนจะทำอะไรใช้สมองใช้สติตั้งสติดีๆแล้วคิดคิดแล้วถึงทำเวลานั้นคุณจะต้องไม่ไม่ไม่ต้องมาเสียใจอีกว่าแบบเออ
อืม อืม
ทำไปแล้วเพราะว่าเราทำไปด้วยความตั้งใจ
อืม
นั่นเองครับผม
โอเคค่ะอ่าเท่านี้นะคะเราก็จะอยู่มหาวิทยาลัยได้อย่างมีความสุขที่สำคัญนะอาจจะล่ารางวัลเกียรตินิยมอันดับหนึ่งหรือสองมาครองเลยก็ได้เนาะโอ้โห
อืม ว้าว
สำคัญมากนะ
ครับ
อ่าโอเค
ก็เรียกได้ว่าวันนี้นะฮะเราได้รับสาระความรู้กันไปละนะฮะเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนก็หวังว่าน้องๆหลายๆคนที่ดูอยู่เนี่ยจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามีหนึ่งเพลงเพราะๆครับเป็น
อืม อ่ะ
เอ็ม วี
อ่ะ
เพลงที่ต้องบอกว่าหลายๆคนต้องติดตามเพลงนี้เพราะว่ามันมีท่าเต้น
ใช่เพราะว่า และนักแสดงนี่หน้าตาดีมากโอ้โห
ว้าวนั่นก็คือ เอ็ม วี
หัวใจแดนอีสานนั่นเองไปติดตามกันเลยค่ะ
ตามกันเล ย
ปุ๊บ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 จบโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคะกับเพลงหัวใจแดนอีสาน
โอ้โหเพลงนี้ต้องบอกว่าท่าเต้นนี่ R R M U T I
ไอ อายูอะไรนะ เออหัวใจของแดนอีสา
หัวใจของแดนอีสานพอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวจะเสียจะเสีย
น R M U T I โอ้โห
T I มันอยู่ในสายเลือดครับมันอยู่ในสายเลือด
เป็นเลย พอได้ยินเพลงนี้ที่ไรแบบท่านี้ต้องมาเลยใช่ไหมพี่อ่า
อืม <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่นำมาฝากกันในวันนี้ด้วยครับ
โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนนะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมาให้ติดตามกัน
ครับ
เพื่อนๆก็ลองติดตามกันดูนะคะกับในช่วงนานาสาระ
สาระช่วงหน้าครับนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอเจอกับอีกสองคนที่รออยู่ก็คือ
โอเค สองหนุ่ม
กิฟกับบูม
อ่า
เขาจะนำคลิป ที่ต้องบอกว่าดูแล้วคุณต้องฮายังไงก็ขำยังไงก็ฮาเพราะผมแอบไปแบบซิบๆดูนิดนึงก็แบบว่าเอ้ยขำขำขำอยู่ขำอยู่ได้อยู่นะฮะให้หลายๆคนที่กำลังเครียดอยู่ตรงนี้เนี่ยได้ผ่อนคลายด้วยสำหรับวันนี้ครับเราสองคน
ไปรอดูด้วย อ่า อ่าโอเคโอเค
Tiekung
และหนูโบค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ